ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ตัวเลือกอื่นแพงไป แมนยูหันหาอูกาเม่ค่าตัว 30 ล้านยูโร เหลือเงินไว้ซื้อโกใหม่ ล่าสุดมีรายงานเข้ามาจากทางด้านสื่อสเปน ได้เผยว่าเซบีย่าตั้งค่าตัวของลูเซียงอูกาเม่มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสของพวกเขาเอาไว้ที่ 30 ล้านยูโรท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหาทางเลือกในการเสริมทีมในตำแหน่งกองกลาง หลังจากที่เป้าหมายหลักอย่างคาร์ลอสบาเลบา อดัมวอร์ตัน มอร์เทนฮุสมัน นักเตะเหล่านี้ล้วนแต่มีค่าตัวที่สูงนะครับ แต่เนื่องจากว่าทีมปีศาจแดงยังต้องการเสริมทัพอีก 2 ตำแหน่ง และอีก 1 ตำแหน่งที่ต้องการได้ตัวก็คือผู้รักษาประตูคนใหม่ ตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโบสื่อสเปนระบุว่าทีมปีศาจแดงกำลังจับตาสถานการณ์ของอูกาเม่อย่างใกล้ชิด โดยที่ตัวของแข้งวัย 23 ปีรายนี้ย้ายมาอยู่กับเซบีย่าแบบถาวรเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่นักเตะไม่สามารถแจ้งเกิดกับอินเตอร์มิลานได้ และถูกปล่อยยืมตัวมาเล่นกับเซบีย่าพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาด โดยที่ค่าตัวที่เซบีย่าต้องการก็คือ 30 ล้านยูโร ซึ่งต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาที่ตั้งเอาไว้ก็คือ 40 ล้านยูโรและก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่ามิดฟิลด์ตัวอื่นที่แมนยูกำลังสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเนื่องจากทางฝั่งแมนยูยังต้องการเสริมผู้เล่นที่ทีมยังมีปัญหาอีก 2 ตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือกองกลางและผู้รักษาประตู แต่ด้วยงบประมาณที่เหลือจำกัดทำให้ทีมปีศาจแดงอาจจะต้องมองหาตัวเลือกกองกลางที่ถูกลงเพื่อเหลือเงินช็อปโกคนใหม่เข้ามาร่วมทีมสำหรับตัวของอูกาเม่กลายเป็นแกนหลักของเซบีย่าในซีซั่นที่ผ่านมาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้เซบีย่าไปถึง 24 เกมจากทั้งหมด 35 นัดในลาลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามต้องรอดูว่าทีมปีศาจแดงจะเดินหน้าจริงจังแค่ไหนนะครับในการคว้าตัวอูกาเม่มาร่วมทีม เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะเคลียร์นักเตะส่วนเกินออกไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นเจดอนซานโช แอนโทนี ไทเลลมาลาเซีย อเลฮันโดกานาโช และลาร์มุตฮอยลุน ดูแล้วตราบใดที่ยังไม่สามารถขายนักเตะส่วนเกินออกจากทีมได้ถ้าหากแมนยูต้องการเสริมทัพอีก 2 ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือว่าผู้รักษาประตู การซื้อกองกลางในราคาสูงๆอาจจะไม่ได้ผู้รักษาประตูเข้ามาร่วมทีมก็เป็นได้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่หากว่าทีมจะซื้ออูกาเม่เข้ามาเป็นกองกลางคนใหม่ จะได้เหลือเงินสำหรับการซื้อผู้รักษาประตู ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ แมนยูเดินหน้าเจรจาต่อรองค่าตัวมาร์ติเนสหวังจบที่ 25-30 ล้านปอนด์ ส่วนวิลล่าอยากได้ค่าตัว 40 ล้านปอนด์พร้อมปล่อยทันที ล่าสุดวันที่ 21 สิงหาคม มีรายงานว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มต้นเปิดการเจรจาโดยตรงกับทางด้านแอสตันวิลล่าเรื่องการคว้าตัวเอมิเลโนมาติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาเข้ามาเฝ้าเสาแทนที่อังเดโอนาน่าในฤดูกาลนี้ หลังจากที่มีรายงานว่าทางด้านลูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูต้องการได้ตัวเอมี่มาติเนสเข้ามาแก้ปัญหาสำคัญของทีมให้ทันก่อนที่ตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลง ตามรายงานของเบนจาคอบนักข่าวชาวผู้ดีสายตลาดนักเตะรายงานว่าตอนนี้ทีมปีศาจแดงได้เปิดการเจรจารอบที่ 2 กับวิลล่าและได้แสดงความสนใจคว้าตัวเอมี่มาติเนสแบบชัดเจนนะครับหลังข้อเสนอก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่การยืมตัวเท่านั้นและถูกวิลล่าปฏิเสธโดยที่ครั้งนี้เบนจาคอบบอกว่าแมนยูได้เปิดการเจรจากับแอสตันวิลล่าเพื่อขอต่อรองค่าตัวของเอมี่มาติเนสให้ลดลงจากที่มีรายงานว่าวิลล่าตั้งราคาไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ตามรายงานได้ระบุว่าแมนยูได้เริ่มการเจรจากับแอสตันวิลล่ามาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาและประเด็นสำคัญก็คือเรื่องค่าตัวของมาติเนสที่ทีมปีศาจแดงต้องการต่อรองให้ถูกลงเหลือประมาณ 25-30 ล้านปอนด์เท่านั้นโดยข้อมูลของเบนจาคอบได้ระบุว่าแอสตันวิลล่าอาจจะยอมใจอ่อนลดค่าตัวของมาติเนสลงมาจากที่กำหนดเอาไว้แต่เชื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์หากว่าทั้งสองสโมสรสามารถตกลงเรื่องโบนัสส่วนเสริมกันได้เพราะเนื่องจากว่าทางด้านแอสตันวิลล่าก็ติดปัญหาเรื่องกฎการเงินอยู่ในเวลานี้แม้ว่าทางด้านแมนยูจะชัดเจนว่าอยากได้ตัวมือกาววัย 32 ปีที่มีประสบการณ์สูงเข้ามาเฝ้าเสาแต่หากไม่สามารถตกลงค่าตัวกับวิลล่าได้ก็พร้อมที่จะหันไปหาตัวเลือกอื่นอย่างเซนเน่ลัมเมนผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมที่ตกเป็นข่าวกับทีมปีศาจแดงเช่นเดียวกันสำหรับมาติเนสดูแล้วถ้าแมนยูเอาจริงน่าจะจบได้นะครับที่ตัวเลข 30 บวก 5 แต่ส่วนตัวแอดมินก็มองว่าเป็นราคาที่สูงใช้ได้เหมือนกันเพราะเนื่องจากมาติเนสอายุ 32 ปีแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนแมนยูล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าหาก 35 ล้านปอนด์รวมโบนัสเหมาะสมหรือไม่สำหรับค่าตัวของเอมิเลโนมาติเนสลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับที่ทีมปีศาจแดงจำเป็นจริงๆที่จะต้องเสริมทัพเพราะไม่เช่นนั้นลูเบนอโมริมก็อาจจะอยู่ไม่ถึงจบฤดูกาลก็เป็นได้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเอซีมิลานแข่งนาโปลีเร่งทาบฮอยลุนรอบใหม่หวังปิดดิวได้ภายในสัปดาห์นี้ ล่าสุดทางด้านกาเซลตาเดลโลสปอร์ตสื่อใหญ่ของอิตาลีรายงานอัปเดตดิวของลาสมุสฮอยลุนว่าในตอนนี้เอซีมิลานเตรียมพร้อมเร่งทาบทามลาสมุสฮอยลุนดาวยิงหมดอนาคตของทีมปีศาจแดงไปร่วมทีมอีกรอบในวันนี้และทางด้านเอซีมิลานก็หวังว่าจะสามารถปิดดิวได้ภายในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกันหลังจากที่มีรายงานว่านาโปลีเป็นอีกทีมที่กำลังให้ความสนใจฮอยลุนเช่นเดียวกันเพื่อเข้าไปแทนลูกากูที่ได้รับอาการบาดเจ็บหลังจากที่ทางด้านลูเบนอโมริมไม่ได้ใส่ชื่อฮอยลุนในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกที่พ่ายอาร์เซนอล0-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งตัวของฮอยลุนทำได้เพียงแค่เชียร์เพื่อนบนสแตนเท่านั้นและการที่ฮอยลุนไม่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในเกมล่าสุดนะครับมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณชัดเจนว่าอนาคตของฮอยลุนจะไม่ได้อยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปในฤดูกาลนี้หลังจากที่ทีมปีศาจแดงเพิ่งไปคว้าตัวเบนจามินเชสโกมาจากแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมเพื่อเป็นกองหน้าคนใหม่ในยุคของลูเบนอโมริมและเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทางด้านเอซีมิลานก็เคยยื่นข้อเสนอยืมตัวฮอยลุนมูลค่า 5 ล้านปอนด์พ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดจำนวน 40 ล้านปอนด์หากว่าตัวของฮอยลุนสามารถย้ายมาทำผลงานได้น่าประทับใจแต่ดูเหมือนว่าดีลนี้จะยังติดที่ตัวของฮอยลุนที่เจ้าตัวยังลังเลที่จะตอบรับย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานโดยทางด้านแมนยูพร้อมขายฮอยลุนในราคาที่ขาดทุนเกือบครึ่งแม้จะซื้อมาจากอาตาลันตาด้วยค่าตัวรวม 72 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เท่านั้นและนั่นทำให้มีรายงานว่าตอนนี้ทางด้านเอซีมิลานเตรียมดำเนินการทาบทามตัวนักเตะครั้งใหม่ด้วยการยื่นข้อเสนอยืมตัวแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นเงื่อนไขบังคับซื้อขาดจำนวน 40 ล้านปอนด์ตามที่แมนยูต้องการและได้ทำการติดต่อเจรจากับเอเย่นของนักเตะอีกครั้งในสัปดาห์นี้โดยหวังว่าพวกเขาจะสามารถโน้มน้าวใจให้ฮอยลุนตอบรับย้ายไปร่วมทีมได้ภายในสัปดาห์นี้เพราะเนื่องจากตอนนี้ทางด้านนาโปลีก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะดึงตัวฮอยลุนไปร่วมทีมเช่นเดียวกันทำให้เอซิมิลานต้องเร่งมือปิดดีลฮอยลุนให้เร็วที่สุดถ้าจะแย่งกันขนาดนี้ต้องซื้อขาดแล้วนะครับสำหรับฮอยลุนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 21 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับ